ความคิดขัดแย้งพื้นที่สีแดงชายแดนด้ามขวาน พี่น้องเราเดือดร้อนมานานด้วยอุดมการณ์แยกดินแบ่งฟ้า ปักใต้บ้านเราบัดนี้เงียบเหงา ไรเสียงบินลาใครใครเขาไม่อยากมาลูกหลานถามว่าฆ่ากันทำไม ตำรวจทหารครูบาอาจารย์ชาวบ้านผู้คนเสียงหวีดร้องเลือดนองถนนระเบิดปืนกลของคนภายใน อีกกี่ชีวิตต้องปลิดสังเวยเฉลยได้ไหม วันที่ท้องฟ้าสดใสลูกหลานจะได้ยิ้มด้วยความหวัง สายเลือดไทยหัวใจสยาม ควานไทยถ้าไม่มีดำคงหมดความงามไม่มีพลัง แล้วจะร้องเพลงปักใต้บ้านเราให้ใครเขาฟัง บินลาก็คงสิ้นหวังเพราะต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล พื้นที่สีแดงภาพความขัดแย้งระแวงสายตาแล้วทำไมไม่หันหน้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใต้ร่มชัดงามลูกพ่อสยามเราสายเลือดไทยอยากถามว่านานแค่ไหนคืนลมหายใจให้ปลายดำควาน สายเลือดไทยหัวใจสยาม ควานไทยถ้าไม่มีดำคงหมดความงามไม่มีพลัง แล้วจะร้องเพลงปักใต้บ้านเราให้ใครเขาฟั บินลาก็คงสิ้นหวังเพราะต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล พื้นที่สีแดงภาพความขัดแย้งระแวงสายตาแล้วทำไมไม่หันหน้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใต้ร่มชัดงามลูกพ่อสยามเราสายเลือดไทยอยากถามว่านานแค่ไหนคืนลมหายใจให้ปลายดำควาน
จัดให้ครับตามคำแนะนำนะครับทบสองลูกอีสาน ไผ่พงศธร เปิดโดยไพ่สถุนครับท่าน
ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มทบสองลูกอีสานมาประจำการชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว้าเวชีวิตดังเรือลำน้อยล่อง
โอ้ยกมาเป็นลังเลยนะ
บนเส้นได้ปลา
สงสารน้องเขาบ้างตาเจม
บ้าน
ให้น้องเขาเดินนะแกให้ทิปเขาบ้างหรือเปล่า
จากจร
ให้ไหม โอ้โหน่าเกลียดชิบหายเลยตาเจม
วิววี หลับ
<laughs> ให้ทิปน้องมั่ง
กันตลอดคืน หนุ่มทหาร
ให้ตบรางวัลนะครับ
ออกลาดตระ
ไม่ใช่ไปตบสาวเชียร์เบียร์ไม่เอานะเว้ย
ดื่น
<laughs>
เสียงนกกลางคืนแว่วซ้อนเสียงปืนจากชายเขา ไกล
อ๋อ
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปัน
ยังดีน้องกำขี้ดีกว่ากำตดเว้ยฮะ
ต่างภูมิลำเนา
<laughs>
แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับให้พลังเสียงรถยนต์นะครับชาร์จแบตนานๆเลยช่วงนี้ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะได้กระทุ้งกันเต็มที่เลย
อาบขมึนไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยน้อยกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าเสียงโอละเหของแม่แววมาหัวใจครวญว่าคิดทอดบ้านเด
อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับตลาดนัดนะครับ เพชรวิเศษนะครับ ทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับ สี่แยกครับวิเศษชัยชาญ อ่างทองครับบริหารงานโดย นสูตรนะครับนสูตรคาร์บอย
ในวัน
ติดต่อสอบถามนะครับศูนย์ แปด หก
ที่
สาม สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้านะครับ
สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้
อ่าเดี๋ยวสักครู่ครับ
แบ่งปัน
มาถึงแล้วนะครับสำหรับทีมงานของตุ่นบินลพบุรี
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย
โชว์เครื่องบินบังคับนะครับมีต่อขันทีที่ไหน
ละ อันมือ
มีตุ่นบินลพบุรีที่นั่น
พี่น้องให้จะมัน
แต่รำคาญซะเหลือเกินเสียงดังเนี่ยค่อยดูแปด
ผู้โดภาพข้ามึนไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิต
มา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 โชว์ก่อนเลยครับตุ่นบินลพบุรี
เวยความ
เดี๋ยวมาเบิร์นเครื่องก่อน
แบ่งฟ้า อยู่ป้อม
มาเลยอ่า
กอดปืนยืนยามตีสาม
มาแล้วครับตุ่นบินลพบุรี
เสียงโอละเห
เห่าอย่างม้าครับคนนี้
มาหัวใจครวญว่า
มาตรงจากตลาดไทยเลยนะครับ
บ้านเด อยู่ป้อมในน้อย
พรุ่งนี้โชว์ที่ไหนพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ยามตีสามกว่าฟ้าเสียงโอ
พรุ่งนี้นะครับโชว์ที่เทศบาล
แม่ มา
อ่างทองใช่ไหม
ใจครวญว่า
วันนี้มาโชว์ที่นี่ก่อน
คิดฮอดบ้านเด
อ๋อเทศบาลห้วยแสลงใช่ไหม อ๋อห้วยแขลง เดี๋ยวชมโคโยตี้กันนะครับ
No space to rent in this town. You're out of luck. We hope you've enjoyed today's flight.
โอ้ รอดตายครับรอดตายฮะ
รอดตาย เกือบครับ
เออทันไหมทันไหม
ทันทันทัน
อ่าทันลงเลยทันแล้วลงเลย
โอ้อันนี้ต้องลงใหม่ว่าเครื่องบินตักดิน
อ่าเป็นตักดินท้องไถพื้นขึ้นครับ
ไว้มาร์กอ่ะ น่าเล่นอยู่นะ
อ่าแล้วแนวขวางนี้ลงแนวตรงครับลงแนวตรงออกมาให้ลงไหนบอกครับสั่งได้ทุกจุดอ่าเตรียมลงแนวตรงหน้า
โอ้ย
ลอดหัวใครมาปล่อยมาครับลอดลงมาเลย โอเคไหมโอเค ลอดลมมาเลย
โอเค จบ